รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเป็นรายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สังคมดีๆให้น่าอยู่นั่นเองครับ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง พร้อมทั้งคลิปสั้นนี้นะคะก็เป็นเนื้อหาที่มีสาระพร้อมทั้งความบันเทิงและสนุกสนานเหมาะสำหรับเยาวชนคนรุ่นใหม่และคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
ทุกวันเสาร์ 11 โมงนะครับผม และวันนี้ครับผมขอเปิดประเด็นในเรื่องของการมีความรับผิดชอบในเรื่องยืมเงินครับ
โอ
พี่เกตเคยโดน้ยืมเงินแล้วไม่คืนบ้างไหมครับ
ไม่เคยจ้ะเพราะว่าพี่นี่เลือกคบเพื่อน
เพื่อนดีๆแน่เลย
เพื่อนที่มีตังค์เท่านั้น
โอ้โหได้เหรอครับพี่เกต
แซวเล่นแซวเล่น
แต่เอาจริงๆเนี่ยเพื่อนที่ยืมเงินเราแล้วไม่คืนแถมยังกล้ามายืมซ้ำอีกเนี่ยผมว่ามันก็มีจริงๆนะครับ
คือบางคนก็จะมี mindset ว่าเพื่อนกันเนี่ยสามารถเป็น ATM ให้กันได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่บางคนเนี่ยยืมเนี่ยตอนยืมเนี่ยกล้าที่จะมายืมแต่ว่าตอนคืนเนี่ยไม่มีความรับผิดชอบ
หรือที่เขาเรียกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนั่นเองครับ
บางทีตอนยืมอะเนอะเขาก็อ้างเหตุผล108 1,900ชักแม่น้ำทั้งห้า
แต่บอกเลยนะครับว่าเหตุผลของแต่ละคนเนี่ยก็สุดมึนจริงๆครับเอาล่ะงั้นเราไปชมละครสั้นของเรากันดีกว่าครับ
มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกันกับตอนนี้ค่ะไม่มีไม่หนีไม่จ่ายจ้า
หนี้เก่าเรายังไม่จ่ายคืน แล้วหนี้ใหม่นุมันจะให้ยืมเหรอที่รัก
ไอ้นุมันโง่จะตายที่รักแค่เล่นละครให้ดูน่าสงสารเดี๋ยวมันก็ให้ยืมตังค์
งั้นที่รักไม่ต้องห่วง เพราะเดี๋ยวเขาจะเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์เลย
เอาฮอลลีวูดเลยนะที่รักไม่เอาอินเดียนะใส่หัวไปเล่นละครไม่เอาไม่เอา
ที่รักพร้อมนะ
พร้อม ที่รักโอ้ยที่รักเป็นลมอีกแล้วเหรอ
เป็นคนอาภัพต่างหาก นี่ขนาดเงินกินข้าวยังไม่มีเลยอ่ะ แบดไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วอ่ะแล้ววันนี้แบดก็คงไม่ได้กิน ไม่ได้กินอ่ะ
สงสารอ่ะทำไมชีวิตเราสองคนต้องเป็นแบบนี้ด้วย
ถ้าฟ้ามีตาโปรดช่วยส่งคนดีๆมาช่วยพวกเราที
อยู่ไหนนะ
หนู
อุ้ย
ฟ้าส่งหนูมาช่วยพวกเราสองคนแล้วที่รัก
จริงด้วย
เราเหรอ ช่วยอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าจะมาขอยืมเงินอีกอ่ะครั้งที่แล้วก็ยังไม่ได้จ่ายคืนมาเลย
แต่ถ้าหนูปล่อยให้เราสองคนอดตายอ่ะก็ไม่มีใครใช้หนี้หนูนะ
นะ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 หนูครั้งสุดท้ายแล้วนะ
ข่าวที่แล้วก็พูดแบบนี้สุดท้ายก็บอกว่าไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
แต่ว่าครั้งนี้จ่ายคืนจริงๆนะถ้าเกิดว่าได้เงินเดือนปุ๊บเราโอนให้หนูปั๊บเลย
นะเพื่อนรัก
ไม่อะ
เฮ้ย ที่รัก อาการเก่าเขาเริ่มอีกแล้วเหรอไอเป็นเลือดเลยอ่ะแล้วไม่ได้เงินหาหมอด้วยอ่ะที่รักอย่าเพิ่งตายนะ
เขากลัวที่รัก
เดี๋ยวเรายอมให้ยืมอีกก็ได้เห็นว่า ป่วยหรอกนะ เดี๋ยวโอนให้แล้วกัน
ขอบคุณนะเพื่อนรักโอ้ยเป็นไรมากไหม บัญชีเดิมนะ ไปเร็วเดี๋ยวแม่บ้านด่าไป
เดี๋ยวที่เราสั่งให้เยอะๆเลยนะเพราะว่าเขาอยากถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียลเยอะ
เอาจานละ 5,000 6,000 พอนะ
ๆได้
น้องๆเอาปลาช่อนแป๊ะซะมาละผัดไข่ไก่นาแช่เหล้าเกาเหลาหมูตุ๋นแกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลชูชีมัสมั่นผัดหมี่แกงกะหรี่โป๊แต่
กะแล้วว่าต้องหลอกกันอีกต่อมสำนึกอักเสบหรือไงเนี่ยไม่มีเงินใช้นี่แต่มีเงินมากินอาหารดีๆแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียลชอบสร้างภาพกันนะใช่ไหม ได้เลยเดี๋ยวนุช่วยแชร์ให้เอง
ใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะ
ได้ที่รัก เขาว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขากินอันนี้เสร็จอ่ะเขาขอสั่ง มากะลองแล้วก็เค้กช็อกโกแลตลาวามาถ่ายรูปเล่นได้ไหมอ่ะ
ได้
จริงเหรอ
จริงจ้ะ
น่ารักที่สุดเลยอ่ะสั่งเลยนะ น้องค่ะสั่งอาหารเลยค่ะ
น้องน้องน้อง
งั้นเดี๋ยวกินนี้
กินดีมากเลยอ่ะน้องเอาทีรามิสุนะแล้วก็มากะลองแล้วก็อะไรกันหนึ่งนะ
เค้กช็อกโกแลตลาวา
เค้กช็อกโกแลตลาวานะน้องเค้ก อะไรจะตีตัว
อยู่นี่กันเองเหรอ ฮะ ไหนว่าจะโอนเงินไปให้พี่ไง นี่มัน5 เดือนแล้วนะ
มันยังไม่มีพี่
มันไม่มีมันพูดง่ายไปเปล่าพูดง่ายไปเปล่า ไม่มีแต่กินอาหารร้านหรูขนาดเนี้ยนะ ต่อมสำนึกมาอักเสบมันไงวะ โอ้เป็นคนนะต้องหัดมีความรับผิดชอบหน่อย ทำอย่างเงี้ยไม่เจริญหรอกมันถึงต้องเป็นหนี้ทั้งปีทั้งชาติประเทศไทยไปไม่ถึงไหนสักทีก็เพราะมีคนอย่างพวกคุณเนี่ยมันเยอะเกินไป
แล้ว พี่รู้ได้ไงว่าพวกเราสองคนอยู่ที่นี่อะคะ
<laughs> ก็พี่น่ะแอบส่องเฟซคุณสองคนไงแล้ววันเนี้ยเพื่อนคุณนะ แท็กรูปแล้วก็เช็คอินของคุณมานี่ไง
นุ แท็กรูปเราสองคนจริงๆที่รักงั้นแปลว่านุอยู่ที่นี่
อ้าวไอ้นุ
เพื่อนยาก
ที่จริงแล้วอ่ะ ผมตั้งใจจะคืนหนี้พี่วันนี้แหละ แต่ไอ้นุสิพี่มันขโมยเงินผมไปอ่ะ
หู
พี่ไปดูสิดูใกล้ๆสิพี่ กระเป๋าตังค์ผมอยู่กับมันหมื่นกว่าพี่
ไอ้เพื่อนชั่ว
อ้าวเฮ้ย
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปละครสั้นไม่มีไม่หนีไม่จ่ายนั่นเองครับพี่เกคิดว่าป๊อปกับเบสเนี่ยจะรอดไหมครับ
รอดนะแต่ว่าต้องจ่ายนะจริงๆนี่ก็โดนน้อยแล้วนะสำหรับคนที่แบบต่อมสำนึกอักเสบขนาดนี้
แหม แต่คุณผู้ชมเนี่ยจะคิดเหมือนพี่เกตหรือเปล่างั้นเราลองไปฟังความเห็นดีกว่าครับ
ยืมเงินแล้วไม่คืนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกหมดความไว้เนื้อเชื่อใจในตัวเขาอะครับ บางครั้งไอ้คนที่ให้ยืมมันจะเสียความรู้สึก บางครั้งเนี่ยเลิกคบกันได้เลยครับ
จริงๆ หนูก็เคยเป็นเหมือนคนในคลิป ยืมเงินเพื่อนแล้วไม่มีเงินคืน เพราะว่าเงินหมุนไม่ทัน เพื่อไม่ทำให้เราไม่ผิดใจกับเพื่อน วิธีหนึ่งก็คือทยอยผ่อนเอาเป็นงวดเป็นงวด
ผมคิดว่าการยืมเงินคนอื่นเนี่ยเราต้องมีความรับผิดชอบนะ เพราะว่าถ้าเรายืมแล้วเราไม่คืนอ่ะแล้วใครจะเชื่อใจเราอีก แต่เราคิดในทางกลับกันดูสิสมมุติว่าถ้ามีคนอื่นมายืมเราแล้วเขาไม่คืนเราอ่ะ เราจะรู้สึกยังไง
แนวคิดของแต่ละคนหรือว่ามุมมองของแต่ละคนที่แตกต่างกันเนี่ยผมว่าก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
แต่เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยการที่ยืมเงินแล้วไม่คืน ก็ถือว่าเป็นความไม่มีความรับผิดชอบนั่นเองครับ
ถูกต้องไม่ใช่แค่ไม่มีความรับผิดชอบต่อตนเองนะ แต่ไม่มีความรับผิดชอบต่อคนอื่นด้วย
แน่นอนเลยครับผมแล้วถ้าเรายังไม่มีความรับผิดชอบกับตัวเอง ก็อย่าหวังจะไปมีความรับผิดชอบต่อสังคมเลยครับ
จริงๆแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าสังคมเรานะคะ ทุกๆ คนเนี่ยหากมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อผู้อื่น แล้วก็รู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะสังคมเนี่ยจะน่าอยู่มากๆ
สำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรายการแล้วพบกับต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
ทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือตอนบ่ายนี้ผมต้องเข้าห้องสอบแล้วครับ อาจารย์พอจะช่วยผมได้ไหมครับ
เดี๋ยวข้าทำพิธีให้ปั๊บ เอ็งจะกลายเป็น the best เดี๋ยวเอ็งไปสอบท่านอย่างนี้เลยถ้าลงหน้าทอง20,000
มันไม่แพงไปหน่อยเหรอครับอาจารย์ ลายต่อไปอ่ะน่ารักมากเลยอาจารย์
จะได้หลอกแต่อังให้ชุ่มชื่นหัวใจไปเลยเว้ย
น้องกี้อ่ะอยากชนะรายการนี้มาก
เดี๋ยวอาจารย์เนี่ย จะเสริมวิชาลงนะตัวทอง
ไม่รู้จักอีกี้ คุณเข่าทะลวงไส้ซะแล้ว
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
อมรินทร์ทีวี